สวัสดีครับ ผมไอซ์จักรพันธ์กนสูตรครับ
และไอซ์ทธิชาจตุรบุญค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ SC Sneak Peek นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาชมโครงการคุณภาพจาก เอส ซี แอสเสท นั่นเองนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่ง อี พี นี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมบ้านหรู สอง ชั้นโครงการใหม่ ทำเลติดถนนจตุโชติใกล้ทางด่วนสุขาภิบาล
อืม
ห้า เพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ
และแบบบ้านที่นี่นะคะก็จะเป็นแบบบ้านซีรีส์ใหม่จากทาง เอส ซี Asset ค่ะเป็นแบบ
อืม
Modern Colonnade Style นะคะ ซึ่งเป็นการออกแบบโดยนำรูปแบบของเสาโรมัน
ครับ
มาดีไซน์ลงบน facade ค่ะ ซึ่งสามารถจะสร้างความเป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นได้เป็นอย่างดีแล้วก็ลงตัวมากๆ
ใช่ครับ โครงการนี้นะครับเขาได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Rijksmuseum อัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นั่นเองนะฮะ ถือว่าเป็นจุดเด่นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เลยก็คือเขาเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของประเทศเนเธอร์แลนด์ครับ
ต้องค่ะ อืม
และที่นี่น่ะถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศเขาด้วยนะนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เอกสิทธิ์ที่นี่เนี่ยเพียงแค่ สามสิบเก้า ครอบครัวเท่านั้นครับ
ตรงนี้นะคะก็เลยให้ความเป็นส่วนตัวพร้อมกับทัศนียภาพที่สวยงาม ไร้สิ่งบดบังสายตา เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณไนท์ตั้งแต่เราเดินมาเห็นไหมว่าไม่มีเสาไฟเลยเขานำสายไฟลงดินไปหมดแล้วค่ะ
เพราะอะไรฮะ ใช่ ใช่ครับ ที่นี่คือโครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์รามอินทราวัชรพลครับ โครงการบางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์รามอินทราวัชรพลนะครับ ตั้งอยู่ติดถนนจตุโชติซอย สาม เลย ที่สามารถเชื่อมทางด่วนเข้าสู่ใจกลางเมืองได้อย่างง่ายครับ โดยใช้ทางพิเศษฉลองรัชด่านสุขาภิบาล ห้า นั่นเอง หรือด่านจตุโชติที่ห่างจากโครงการเพียง สาม กิโลเมตรเท่านั้นครับ
และนอกจากนี้ทางโครงการก็ยังอยู่ใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งและโรงเรียนชั้นนำที่สามารถจะใช้เวลาในการเดินทางเพียงแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ถึงที่หมายแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Promenade Fashion Island Central รามอินทรา The Crystal เอกมัยรามอินทราและ Central Eastville รวมไปถึงโรงเรียนสาธิตพัฒนาและโรงเรียนเลิศล่านวมินทร์ค่ะ
เริ่มต้นกันที่บริเวณทางเข้าของตัวโครงการนะครับเขามีการออกแบบให้รับกับสไตล์ Rijksmuseum ครับ จุดเด่นของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้คือเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญของประเทศเนเธอร์แลนด์เลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เป็นพิพิธภัณฑ์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศด้วยที่เขารวบรวมวัตถุโบราณ งานศิลปะที่เก่าแก่ อันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไว้มากมายเลย ถือเป็นการนำเส้นสายนะครับมาใช้ในการออกแบบให้สอดรับกับบริบทด้วยคุณไอซ์
ถูกต้องแล้วนะคะ และที่นี่เนี่ยก็ยังมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นประตูทางเข้าโครงการค่ะ
อ่า
ที่ควบคุมการเข้าออกด้วย Smart Gate รวมไปถึง
ครับ
ซี ซี ที วี ที่ติดตั้งไว้ทั่วโครงการ นอกจากนี้นะคะ ก็ยังมีความปลอดภัยภายในตัวบ้านที่เป็นการติดตั้งสัญญาณกันขโมยที่เป็นระบบ
อืม
Magnetic and Shock Sensor ค่ะ
ใช่ครับ
และรอบๆโครงการนี้นะคะ ก็จะมีรั้วสูงถึง สาม เมตร พร้อมกับเหล็กแหลมด้วยนะคะ รวมไปถึงพี่ๆรปภค่ะ ที่จะช่วยรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ใช่แล้วครับ และพอเราเข้ามานะครับ สิ่งแรกที่เราจะเจอเลย เราจะเจอกับคลับเฮาส์สวยๆ ขนาดใหญ่แบบนี้เลย
สวยมากนะคะ
สวยมากนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์ที่อย่างที่บอกว่าอันทรงคุณค่ามากๆเลย
คือโดดเด่น
โดดเด่นจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราจะไปชมตัวโครงการกันเลยครับสำหรับแบบบ้านที่นี่นะครับจะมีด้วยกัน
อืม
สาม แบบครับ แบบแรก Type S ชื่อว่าทัสคันที่ดินเริ่มต้น แปดสิบเจ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องพักผ่อนด้านบน หนึ่ง เมดพลาซ่า และ สี่ ที่จอดรถครับ
ส่วน Type M นะคะ จะเป็นแบบบ้านที่เรียกว่า Ionic ค่ะ บนที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยหนึ่ง ตารางวา พื้นที่ใช้สอย สี่ร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขก หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องพักผ่อนด้านบน หนึ่ง เมดพลาซ่า และ สี่ ที่จอดรถค่ะ
และแบบที่ สาม ครับ Type L นะครับ ชื่อว่าคอริเทียน ที่ดินเริ่มต้น หนึ่งร้อยแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย ห้าร้อยสิบหก ตารางเมตร ประกอบไปด้วย สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขกนะฮะ มี foyer double volume หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหาร หนึ่ง ห้องพักผ่อนด้านบน หนึ่ง เมดพลาซ่า และ สี่ ที่จอดรถครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาชมแบบบ้านหลังใหญ่สุดของโครงการเลยนะฮะที่ชื่อว่าแบบคอริเทียนนั่นเองครับที่ดินเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อยแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอยมากถึง ห้าร้อยสิบหก ตารางเมตรครับ
ถูกค่ะ และด้านในนะคะก็จะมีถึง สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สอง ห้องรับแขก foyer นะคะที่เป็น double volume ด้วย แล้วก็ยังมี หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องรับประทานอาหารนะคะ มี หนึ่ง ห้องพักผ่อนด้านบนค่ะ และก็ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน รวมไปถึงที่จอดรถเนี่ยรองรับได้ถึง สี่ ที่จอดเลย
ใช่ครับ อย่างบ้านตัวอย่างหลังนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นส่วนต่อเติม
ค่ะ
เนื่องจากว่าแปลงนี้เนี่ยระยะ setback ของตัวตั้งแต่หน้าบ้านเนี่ยคุณดูดีลึกเข้ามาคือ
ใช่ใช่ใหญ่มากใหญ่มาก
คือใหญ่มากๆเลยนะเขาก็สามารถที่จะทำเป็น pavilion เนี่ยไว้บริเวณตรงนี้ได้ ประกอบไปด้วยห้อง home theater แบบนี้นะ
ค่ะ
สามารถที่จะมา
อืม
จิบไวน์นอนดูหนัง
ใช
แล้วก็เปิดประตูเชื่อมสู่บริเวณสระว่ายน้ำซึ่งอยู่บริเวณข้างบ้านตรงนี้ได้เลย
่ ชอบมากเพราะว่าถ้าเกิดมีเพื่อนๆมาปาร์ตี้กันเนี่ยก็สามารถที่จะทำเป็น pool แบบเขาเรียก pool party ได้เลย
เออ
เนาะอันนี้ก็เลยชอบนะคะ
นะฮะ เขาก็เลยแต่งให้ดูเป็นไอเดียเป็นตัวอย่างนั่นเองนะฮะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่จอดรถต่อเลยครับ
ไปค่ะ
จะบอกว่าที่จอดรถในบ้านหลังนี้นะฮะจอดในร่มได้มากถึง
ค่ะ
สี่ คันเลยคุณไอซ์
ถูกต้องแล้วนะคะแล้วก็ยังมีจุดรองรับ อี วี Charger ด้วยนะคะซึ่งเราก็จะมีเป็นแบบว่าตัวเขาเรียกอะไรนะคุณไนท์
อืม ตัว จุดติดตั้ง
อ่ะ
รองรับไว้ให้คุณสามารถที่จะเอา
ใช่
wall box เนี่ยมาติดได้เลย
ถูกต้องนะคะ
นะฮะ แล้วก็มีห้องเก็บของบริเวณด้านนี้ด้วย
ขนาดใหญ่เลยนะอันนี้
ขนาดใหญ่มากๆเลยนะฮะเท่านั้นยังไม่พอเนื่องจากว่าบ้านเนี้ยอย่างที่เรารู้กันว่าที่ดินใหญ่มากความจริงในจอดได้มากกว่าสี่คันอีกคุณไอซ์
ค่ะ ถูกค่ะ ใช่แล้วนะคะ อยากให้มาดูของจริง แล้วก็จะเห็นว่า
เนี่ย จอดได้เป็นสิบคันเลยถ้าสมมติบ้านที่ส่งมอบนะฮะเดี๋ยวเขาจะต้องเคลียร์ทำเป็นถนนใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่ะตรงนี้สี่แล้วก็ข้างหน้าซ้อนอีกสี่
อ่ะ อืม สิบ <chuckles> เป็นสิบ
อีกสี่คูณสิบสองคันยังได้เลยนะฮะ
ค่ะ
เออนะฮะอ่ะบริเวณตรงนี้
เป็นทางลาด
เป็น ทางลาดชันที่เราสามารถที่จะเข็นวีลแชร์เนี่ย
เขียนขึ้นมาได้เลยเนาะ
เข้ามาบริเวณตรงนี้ได้
อืม
แล้วก็ประตูตรงนี้ก็สามารถที่จะเปิดและเข็นผู้สูงอายุเนี่ยเข้าสู่ห้องนอนที่สี่ของเขาได้เลยซึ่งอยู่บริเวณตรงนี้เป็นห้องนอนผู้สูงอายุแบบ
อ๋อ
Elder Care Solution
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรา
แล้วก็นี่ประตูหน้าบ้าน
ใช่นะเป็นไม้สักมาเดี๋ยวเราเข้าไปชมข้างในกันเลยดีกว่าครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้างในตัวบ้านกันนะฮะคุณไอซ์
ไปค่ะ อือหือ
โอ้โหเริ่มต้นนะเราจะเจอกับประตูไม้สักขนาดใหญ่ที่เป็นบานคู่เปิดแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเปิดไปเต็มๆนะคุณไอซ์มันจะทำให้ความรู้สึกแบบโปร่งโล่งทั้งสองฝั่งเลยนะครับ
สวยมากเลย นึกออกสวยมากนะคะ
อ่าแล้วก็มีกระจกที่สามารถที่จะมองไปข้างนอกได้เนาะ
อืม
พอเข้ามาตรงนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์ของบ้านหลังนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ เข้ามาปุ๊บคือสวยมาก สามารถที่จะแขวน
อืม
chandelier ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้ได้เลย
ใช
ค่วามสูงตรงนี้เท่าไหร่คะคุณไนท์สูงมาก
หกเมตรแปดสิบ
อือหือ
คุณไอซ์เกือบเจ็ดเมตร
นั่นน่ะสิ
<laughs> อลังการมากเนี่ยเขาสามารถที่จะตั้งเป็นชุดโต๊ะประธานเนาะมองเข้ามาปุ๊บทำเป็นแบบแจกันช่อดอกไม้หรือ
สูงมาก ค่ะ
sculpture
อืมอืมอืม
ของมงคลประดับบ้านเนี่ยตั้งตรงนี้ได้เลย
ดูดีมากเลยนะคะแหม่
อืมนะฮะ ส่วนนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนที่สี่นะครับที่อยู่บริเวณชั้นหนึ่งของตัวบ้านก็คือห้องนอนผู้สูงอายุนั่นแหละความจริงนะพื้นตรงนี้จะเป็นพื้นแบบ
ค่ะ อ่า
absorption floor จาก
อ๋อค่ะ
เอส ซี จีจะลดแรงกระแทกนะครับเพราะว่าห้องนอนผู้สูงอายุไง
อืม ค่ะ
เราก็ต้องใส่ใจ
ใส่ใจ
ในเรื่องของความปลอดภัยพื้น
แล้วก็ห้องน้ำ
ไร้สเต็ป
ค่ะ
นะเพื่อที่จะเข็นวีลแชร์เข้ามาสู่ในตัวห้องน้ำได้นะฮะสุขภัณฑ์ตรงนี้ก็จะเป็นของโคเลอร์หมดเลย
ค่ะ แล้วก็มีที่จับด้วยนะคะ ป้องกันการล้มเนาะ ทีนี้นะคะจะเห็นว่าห้องนี้เขามีการ built-in มา
อืม
ให้เราได้ดูเป็นตัวอย่าง เผื่อว่าใครที่จะใช้เป็นไอเดียแบบนี้นะคะ
ใช่
อันนี้ก็คือเป็นห้องแบบห้องไวน์
ใช่นั่น
เออ ทำเป็นห้อง tasting ไวน์ได้เลยนะคะเนี่ย
แล้วคุณดูสิเห็นไหมนะเปิดประตูประตูที่จะเชื่อมไปสู่บริเวณหน้าบ้านก็ได้
โอ้กระจกบานใหญ่นะอ่ะ
ใช่ฮะ
ไปดูห้องนู้นค่ะ
อ่ะมาอีกฝั่งปีกซ้ายของบ้านจะจะเจอกับตัวที่เป็น living area นั่นแหละ living room
ค่ะ
นะฮะก็จะเป็นห้องที่ถือว่าใหญ่นะ
ใหญ่มาก
กว้างมากแล้วก็เพดานนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยสูงอยู่ที่สองเมตรแปดสิบเนาะของชั้นห้นึ่งแล้วก็ยังมีช่องรับแสงนะครับล้อมรอบตรงนี้เลยอืม
โอ ใช่ กระจกบานใหญ่นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อออกไปสวนด้านข้างบ้านได้ด้วย
ใช่ครับความจริงตรงนี้ไม่มี
อ้าว ไม่ได้มีฉากตรงนี้
เนาะจะเป็นพื้นที่โล่งๆเป็นสเปซกว้างๆเลยแต่
ค่ะ
ฟังก์ชันบ้าน เอส ซี เขาก็ออกแบบมาให้ว่าอ่ะส่วนนี้อาจจะเป็นส่วนที่เอาไว้รับแขก
รับแขก
แต่อีกส่วนหนึ่งถ้าอยาก private มากๆก็ต้องมาแนวนี้ฮะอ่า
ไปค่ะ
ในส่วนนี้ก็อาจจะเป็นทำอีกหนึ่งห้องทำเป็นห้องทำงานห้องมุมพักผ่อนมุมอ่านหนังสือเพราะคุณอย่าลืมว่าตรงนี้
เออ ค่ะ เชื่อมต่อออกไปด้านนอกได้อีกอ๋อ
ใช่สามารถที่จะเอาแบบโซฟา daybed นะฮะไปตั้งบริเวณด้านข้างบ้านชมสวนชมอะไรของเราก็ได้
พื้นที่ใหญ่แบบเหลือๆมากๆนะคะ
ใช่เนี่ยกั้นห้องปิดหนึ่งห้องทำเป็นห้องทำงานคุณพ่อคุณแม่ส่วนตัวก็ได้
อา จริงๆเป็นห้องรับแขกก็ได้เนี่ย
ก็ยังได้เลยเป็น double living ได้
ใช่ไหมอืมเป็นห้องแบบว่าห้องนอนอีกห้องหนึ่งสำหรับแขกก็ได้อีกโอ้ใหญ่มากนะคะ
ใช่ฮะ ใช่ อ่า
อ่ะมาถึงโซนนี้นะคะ dining area นะคะที่เราจัดให้ดูเนี่ยจะเป็นแบบแปดที่นั่งแต่จริงๆคุณไนท์สามารถที่จะวางเพิ่มได้
ครับ อืม คุณเอาจริงๆนะถ้าสมมติอย่าว่าแต่แปดที่นั่งเลย
เหลือๆสิบสอง
ยี่สิบก็ได้เพราะคุณอย่าลืมว่าพื้นที่ตรงนี้นะฮะคุณสามารถที่จะวางเป็นโต๊ะยาวๆประชุมเนี่ยมาถึงตรงนี้ได้เลย
ห้องประชุม ค่ะ ใช่ทำเป็นห้องประชุมได้เลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นพื้นที่แบบรองรับยี่สิบคนสบายๆเลยนะคุณไอ
ถูกค่ะเอ๊ะอันนี้บ้านหรืออะไร
อืม ใช่ฮะเนี่ยคุณดูอ่านแล้วก็พื้นที่ช่องรับแสงหลังบ้านจัดเต็มอยู่แล้ว
<laughs> ใช่นะคะโอ
นะ อ่ะอันนี้ก็ยังสามารถที่จะทำเป็นครัวฝรั่ง
้ ไอแลนด์ได้อืม
เนาะทำเป็น island ทำเป็นครัวฝรั่งสามารถที่จะ cooking ถ่ายรายการทำ YouTube นะแล้วก็กินตรงนี้ได้เลย
เออ ใช่ดีมากเลยนะคะฝั่งนี้
อืม อ่ะขอบิวให้ดูเป็น L shape
อ่า
เนาะเป็น island ไว้สำหรับเตรียมอาหารวางอาหารก่อนที่จะเสิร์ฟลงโต๊ะ
ค่ะตรงนี้จริงๆเป็นแบบว่าตู้เย็นขนาดใหญ่ได้อีก
ใช่ ซ่อนตู้เย็นไว้ด้วยนะฮะแล้วก็บ้านของ
อ๋อ
เอส ซี นะครับแน่นอนเรามีระบบตัว Active Air Quality จัดการเรื่องระบบอากาศ
ค่ะ ทำให้บรรยากาศภายในบ้านดีอ่า
ผลัก ใช่อากาศเสียเราผลักออกไปเอาอากาศดีเข้ามาและช่วยในเรื่องของ
อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะครับ
ใส่ใจจริงๆนะคะ
อ่าอันนี้เป็นห้องเก็บของอยู่แล้วเรารู้อยู่ว่าบ้าน เอส ซี ห้องเก็บของใหญ่มากๆ
ใช่ค่ะแล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องน้ำค่ะสำหรับแบบรับแขกนะคะคือห้องน้ำด้านล่างเนาะเวลามีเพื่อนมาเนี่ยก็สามารถ่ใช้ห้องนี้ได้
อืมฝั่งนี้ ใช
ซึ่งจะเห็นว่ามีกระจกบานใหญ่มีช่องแสงขนาดใหญ่ ส่วนตัวที่เป็นสุขภัณฑ์นะคะก็จะเป็นของโคเลอร์ทั้งหมดเลย มีกระจกเข้ามุม ส่วนพื้นนะคะก็ไม่มี step ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่อยากจะใช้งานตรงนี้ก็ง่ายเลยเข็นวีลแชร์เข้ามาก็ได้
อืม เขียนวีลแชร์เข้าไปเนาะสุขภัณฑ์ตามที่คุณไอซ์บอกอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์โคเลอร์เลยมีช่องรับแสงด้วยนะครับ
อ่ามาค่ะต่อ
มาในโซนนี้คุณเอาจริงอ่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะทำเป็น built-in ที่เก็บรองเท้าก็ได้
อืม
นะเก็บกระโปรงกระเป๋ารองเท้าหรือถุงกอล์ฟ
อ่า
ร่มต่างๆตรงนี้ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่ามันเชื่อมสู่บริเวณประตูไม้สักตรงนี้ ที่ออกไปบริเวณโรงจอดรถของเรานั่นเองนี่
ใช่ หรือว่าไปช้อปปิ้งกลับมาเข้าประตูนี้ก็คือง่ายเลยทีนี้เมื่อกี้เนี่ยเรา
ใช่ครับ ให้ digital door lock ด้วยนะอืม
ใช่อันนี้คือดีมากแต่ทีนี้นะคะเมื่อกี้เนี่ยคุณไอซ์เปิดออกไปได้ยินเสียงแจ้งเตือนไหมคะ
ใช่
เอออันเนี้ยชอบมากเพราะว่าเรามี
เพราะอะไรฮะ อืม นี่เลย
Magnetic and Shock Sensor ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยภายในบ้าน
อืม
สมมุติว่ามีคนมางัดแงะมาเปิดประตูเนี่ย มันก็จะมีแจ้งเตือน
อืม
เขาก็จะมีแจ้งเตือนนะคะ ส่งเข้าไปที่ทั้งมือถือของเรา แจ้งเตือนเป็นเสียงแบบเมื่อสักครู่ภายในตัวบ้านนะคะ
ที่ตัวบ้านอ่า
แล้วก็จะมีส่งไปที่รปภด้วย
หน้าหมู่บ้านของเราเขาก็จะรีบเข้ามาดูว่าบ้านของเราเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อ่ะถูกต้อง ใช่ค่ะ
อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรู้ใจ Home โอ เอส
ใช่แล้วนะคะ
อืม
ซึ่งสามารถจะสั่งงานนะคะ เปิดปิดไฟรอบบ้านได้หรือบางจุดก็ได้นะคะ ก็คือเหมาะกับคนเจนใหม่ คนยุคนี้มากๆค่ะ ทุกอย่างแบบใส่ใจจริง
สามารถที่จะเชื่อมกับโทรศัพท์มือถือของเราได้เลยเนาะ
ๆถูกนะคะเอามาที่ห้องนี้
อ่ะมาดูห้องครัวกัน ห้องครัวที่นี่ใหญ่มากๆเลย ใหญ่ถึงขนาดที่เขาเนี่ยวางไอแลนด์ตรงกลางอย่างเงี้ยได้อะคุณไอซ์
ใช่ ไอชอบมากเลยอ่ะ น่ารัก
อืม
คือเป็นไอเดียที่ดีมากนะคะ แล้วถ้าเกิดไม่ใหญ่จริงวางไม่ได้นะ
ใช่
อ่ะ ฝั่งนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นช่องแสงแล้วก็ช่องระบายอากาศนะคะ
ครับ
สำหรับใครที่อาจจะทำแบบอาหารไทยอ่ะคุณไอซ์ก็จะมีกลิ่นหน่อยเนาะ
อืม
ก็เปิดนะคะ ระบายอากาศได้ แล้วก็เห็นว่าเขามีการจัดฟังก์ชันให้ดูอย่างนี้นะคะ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะ
ใช่ครับ
ห้องนี้เนี่ย เนี่ยด้านบนด้วยความที่สูงนะคะ สามารถเก็บของด้านบนได้ บิวอินแบบนี้ได้
และก็ยังใส่ใจในเรื่องของความปลอดภัยนะฮะเขายังติดตั้งตัว
เพราะ
Smoke กับ Heat Detector มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยในเรื่องของควันต่างๆ
ใช่แล้ว
ในเรื่องของความร้อนต่างๆเขาแจ้งเตือนผ่านโทรศัพท์มือถือเลยนะฮะ
เออ อ่า ด้านนอกตรงนี้คือ
อ่ะ เมดพลาซ่านั่นเองนะฮะ เขาก็มีการแบ่งแยกไว้เป็นชัดเจนเนาะ อันนี้ก็คือห้องคุณแม่บ้าน
ใหญ่มากใช
นะครับ ใหญ่มากๆนะแล้วก็มีห้อง่น้ำด้วย รวมไปถึงมุมนี้ก็จะเป็นมุม laundry area ที่เอาไว้ให้คุณแม่บ้านมาทำงานตรงนี้ได้
ใช่ค่ะ คือเขาจัดมาให้ดีมากเลยนะคะ ให้ชอบบ้านนี้นะเพราะว่าฟังก์ชันเนี่ยคือใช้งานง่ายใช้ได้จริงนะคะ
อืม
คือเดินเดินไปทุกจุดเนี่ยก็เห็นไอเดียแล้วก็แบบ
ใช่
อืม
ใช่ ถือว่า เอส ซี เขามีการออกแบบบ้านตัวอย่างมาอย่างดีนะฮะ คิดถึงผู้อยู่อาศัยที่แท้จริงว่าเข้ามาเนี่ย
ค่ะ
การตอบโจทย์ผู้อยู่อาศัยมากที่สุด คือต้องต้องมีฟังก์ชันอะไรบ้างเขาก็เลยใส่มาให้ดูให้ดูให้ดูนั่นเองฮะ
อ่าถูก ชอบชอบ เราไปดูห้องบนกันดีกว่าค่ะ
ครับ ทีนี้เดี๋ยวเราขึ้นไปชมที่บริเวณชั้นสองตัวบ้านกันนะฮะ จะบอกว่าจุดพักบันไดเนี่ยเขาทำเป็นสี่เหลี่ยม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในเวลาเราเดินกลับตัวนะฮะ จะปลอดภัย
ค่ะ อืม
เนาะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็สี่เหลี่ยมด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็ขึ้นมาอีก step หนึ่งนะฮะ ก็จะเป็นบานพักสี่เหลี่ยมอยู่นะครับ พื้นบันไดเนี่ยเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กและปิดผิวด้วยไม้มะค่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ความสวยงามหรูหราเราจะเห็นได้ว่ามันมีความเรียบหรูอยู่
ใช่ แล้วก็มีความแข็งแรงนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้นะคะจะเห็นว่ามีช่องแสงขนาดใหญ่
อืม
มากๆนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการประหยัดไฟด้วยแล้วก็ฮวงจุ้ยดีนะคะ อันนี้ชอบมากสูงมากเลย
ใช่นะฮะ แสงก็จะเข้าจากตัวหลังบ้านแล้วก็ข้างบ้านนะสามารถที่จะใส่
ใช่แล้ว
chandelier แบบนี้ได้เลย เพราะว่าพอเราขึ้นมาที่ชั้นสองเนี่ย จากพื้นถึงฝ้าเนี่ยจะอยู่ที่ สาม เมตรนะครับ
อือหือ
แล้วก็พื้นชั้นสองจะเป็นปิดผิวด้วย Engineering Wood นั่นเองครับ
ค่ะ โอ้โห
อืม
ทีนี้นะคะห้องนี้เนี่ยดึงดูดมากๆเลยค่ะทุกคนในชอบมากเลย
อืม
เพราะว่าใช่ใช่คุณชอบอะไร
ชอบใช่ไหม ชอบ
เดินเข้ามาเนี่ยนะ เห็นไหมคะว่าสามารถที่จะติดแบบ cinema ขนาดใหญ่ เป็นห้อง
ใช่
cinema นะคะ
จะบอกว่าความจริง Family Area ตรงนี้นะคุณผู้ชมสามารถที่จะทำอะไรได้หลากหลายเลยนะ
อืม
อย่างบ้านตัวอย่างหลังนี้นะครับเขาก็ทำเป็น
อืม
home theater
ใช่
เนาะเป็นห้องดูหนัง แล้วก็สามารถที่จะนี่วางโซฟานะครับมุมเล็กๆเอาไว้นอนเนาะแล้วก็ช่องรับแสงเนี่ยอยู่บริเวณหน้าบ้าน
อืม
บ้านนี้เขาแต่งเป็นห้องดูหนังสองห้องเลยนะ ห้องแรกคือก็คือตรง pavilion
ค่ะ
นะที่เราไปดูกันเมื่อสักครู่นี้ตอนแรกก่อนเข้าบ้าน
อืม
แล้วก็ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะก็สามารถที่จะเป็นห้องแบบก่อนที่จะแยกย้ายเข้านอนเนาะเป็นห้องที่เราสามารถที่จะมาดูทีวีมานั่งทำการบ้านอะไรอย่างงี้ก็ได้
ใช่แล้ว อืม หรือว่าจะพาเพื่อนมา hang out ในห้องนี้ก็ได้นะคะ
ใช
เพราะว่าเขาก็ได้บิวให้ดูว่ามีชั้นวางไวน์นะคะ
่
แล้วก็มีแบบว่าซิงค์ล้างมือให้
ใช่ครับใครที่มีลูกก็ทำเป็นห้องสอนหนังสือหรือทำการบ้านตรงนี้ก็เหมาะเหมือนกันนะครับอ่ะมุมนี้นี่เหมาะมากเลยที่จะวางแบบลู่วิ่งเนาะ
ถูกต้อง อ่ะ โซนนี้บ้าง ค่ะ
ดัมเบลต่างๆ เพราะเป็นห้องออกกำลังกายตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะ
ใช่ หรือว่าจะใช้วางงานแกลเลอรี่ที่เราชอบนะคะ หรือจะทำเป็นห้องสวดมนต์ไหว้พระโซนเนี้ยก็คือเหมาะมากๆเลยใช่
โซนนั่งสมาธินะกั้นกระจกปิดนิดนึงแค่นี้สงบแล้ว
อืม
นะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูบริเวณขวามือของตัวบ้านนะฮะก็จะเป็นสองห้องนอนเนาะที่แยกออกมาจากบริเวณด้านตัว
ค่ะ
Master Bedroom นะครับจะอยู่ปีกขวาของตัวบ้านเลยนะครับ
ค่ะทีนี้เราไปดูห้องห้องไหนก่อนดี
อ่ะห้องนี้ก่อนห้องนี้เนี่ยจะเป็นห้องนอนที่สองนะครับที่อยู่บริเวณด้านหน้าบ้านจะมีระเบียงให้มีห้องน้ำในตัวนะครับสามารถที่จะใส่เตียงได้ถึงหกฟุตสบายๆ
อ่า หน้าบ้าน เหลือๆค่ะอืม
เหลือๆเลยและช่องรับแสงเนี่ยอย่างที่คุณไอซ์เห็นเห็นไหมวางต้นไม้วางอะไรตรงระเบียงก็ได้และแสงก็ส่องผ่านได้ด้วย
ค่ะ ก็คือระเบียงเนี่ยใหญ่ใช้ได้จริงนะคะ
ใช
มาถึงห้องที่สามบ้าง
่
ห้องนอนที่สามนะคะ
อืม
ก็จะเป็นห้องที่เราตกแต่งมาให้ดูแบบว่าเป็นไอเดียสำหรับคนที่มีลูกสาวนะคะ
ครับ
มีห้องน้ำในตัวเหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะทำเป็น
อืม
walk-in closet ขนาดใหญ่ได้ด้วย
ใช่
นะ
นะแล้วก็สามารถที่จะวางเตียงห้าฟุตหกฟุตเนี่ยสบายเลยช่องรับแสงเนี่ยก็มีสองฝั่งด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งบริเวณข้างบ้านและก็ด้านหลังบ้านนั่นเองครับ
ถูกต้องค่ะ แต่ว่าห้องนี้สองห้องนี้ก็ใหญ่แล้ว
อืม
ไปดูห้อง master bedroom
ไปไปดูห้องของเจ้าของบ้านกันฮะ
อลังการแน่นอน ไปค่ะ
และก่อนที่เราจะเดินเข้าไปถึงตัว Master Bedroom คุณไอซ์
ค่ะ
สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลายคนชอบ
ไอ้ก็ชอบเออเดินมาก็คือต้องแวะดูนะคะ
ใช่ไหม เพราะเรามองลงไปเนี่ยเราจะเห็น foyer ที่ขนาดความสูงจากพื้นถึงฝ้าตรงนี้อย่างที่บอกไปว่า หกจุดแปดเมตรเลย
หกจุดแปด โอ้โห นะ
อืม
ก็ให้ความหรูหราโอ่อ่านะคะ
ใช่และแสงก็ยังเข้ามาได้บริเวณด้านหน้าบ้านนะฮะ
ใช่สมมติอยู่ด้านบนมีคนทักบอกว่ามีคนมาหาด้านล่างมองเห็นเลย
เรามองเห็นเลย
เออ ใช่ รู้เลย
<laughs> อ่ะ
อ้าว มาค่ะ ที่ห้อง Master Bedroom นะคะ
คุณไอซ์จะบอกว่าเพดานนะฮะจากพื้นถึงฝ้าเนี่ยสูง
ยังไง
สี่ เมตรเลยนะคุณผู้ชม
ก็คือสูงไปอีก อันนี้คืออึ้งเลยนะคะ
ใช่
เพราะว่าเดิน
สี่เมตร
เนี่ยเดินเข้ามานะคะ เราก็จะเห็นช่องกระจกขนาดใหญ่ เราเห็นกระจกขนาดใหญ่เป็นสีเขียวตัดแสงนะคะ แล้วก็ระเบียงขนาดใหญ่มากๆ
อืม
ทีนี้เห็นไหมคะว่าไอ้นั่งอยู่ คุณไอ้ก็เดินอยู่
และคุณดูตรงนี้สิฮะ
คือกว้างมาก
เห็นไหม คือมันเป็นอะไรที่ว้าวมากเพราะคือระเบียงบ้านทั่วไปบางทีมันอาจจะอยู่ในกึ่ง
อ่ะว้าวจริง
outdoor outdoor หน่อยที่บางทีเราไม่กล้าออกไปใช้เพราะร้อนบ้างฝุ่นบ้างแต่อันนี้เนี่ยเขาทำเป็นกึ่ง
อ่า เข้าใจ
semi outdoor เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะวางกระถางต้นไม้ก็ได้จะเปิดกระจกตรงนี้ก็ได้แอร์ก็ไม่ออกเพราะว่าเขายังมีหน้าต่างตรงนี้กั้นอีก
โอ้โห ค่ะ อันนี้คือมีให้ทุกบ้านไหม
ใช่ครับผมอ่าอันนี้คือเป็นไอเดียที่ดีมากๆคือเขาเรียกว่าเป็นฟังก์ชันระเบียงที่ยังสามารถที่จะใช้ได้จริง
อุ้ยสุดยอดเลยนะคะ ใช่ใช่ โอ้โห
เบื่อนั่งตรงนี้ก็เอามานั่งบริเวณ semi outdoor ได้
อืม
เห็นไหมนี่คือเป็น
เก๋นะ
ฟังก์ชันที่ดี
ใช่ใช่ อันนี้ไอชอบนะคะ
เนาะ แล้วก็สามารถที่จะนั่งจิบวงจิบไวน์กินขนมก่อนที่จะขึ้นนอนก็ได้เหมือนกันเนาะจะเห็นได้ว่าความโอ่อ่าเนี่ยสี่เมตรเนี่ยที่เขาให้คือมันรู้สึกโปร่งมาก
อืม โปร่งมากแล้วคุณดูนะเตียงขนาดใหญ่มากนะคะ
อืม
แต่ว่าวางแล้วเนี่ยก็ยังมีพื้นที่ด้านข้างเหลือพอที่จะวางโซฟาเล็กๆนะคะ
ใช่
หรือเนี่ยตรงเนี้ยวางโซฟาได้อีก
ใครที่ชอบเตียงหนาๆนะคุณผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะใส่แบบหนาๆหนาๆได้เลยเพราะยังไงเพดานสูงโปร่งอยู่แล้วโล่งอยู่แล้ว
ใช่ใช่
นะฮะอ่ะทีนี้มาดูมุมของคุณผู้หญิงที่น่าจะชอบมาก
นี่แหละค่ะ
นี่
Walk in closet ในฝันเลยนะคะแบ่งเลยอืม
อือหือเนี่ยแยกเลย คุณผู้ชายคุณผู้หญิงคนละตัวเลย
ใช่ค่ะ
เนาะแล้วเราสามารถที่จะเรียกช่างตัดผมช่างทำผม
ได้เลยเนาะ
สมมุติเย็นนี้มีออกงานออกการต้องแต่งหน้าผมว่าห้องเนี้ย
อืม
คือได้เลย
พร้อมมาก
พอมากเลยเนาะแล้วก็สามารถที่จะนี่เขาบิวให้ดูไปถึงข้างบนเลยว่ายังเก็บของได้อีกนะครับมุมเสื้อผ้าคุณผู้ชายคุณผู้หญิงใส่
อืม
นาฬิกาถุงเท้าเน็กไทต่างๆมีไอแลนด์อย่างนี้ด้วย
อ่าสุดยอดเลยด้านข้างก็สามารถที่จะวางกระโปรงกระเป๋าของคุณได้ทีนี้ห้อง่น้ำนะคะก็ใหญ่มากแล้วก็โอ้โห
อืม ใช ดูสิฮะ
อ่าเยี่ยมเลย
โอ้โห
ตื่นเต้นนะ เพราะว่าห้องน้ำของเขานะคะ คุณจะเห็นว่ามีอ่างขนาดใหญ่แบบจากุชชี่อย่างนี้นะคะ ซึ่งตัวอ่างเองนะคะก็จะเป็นของไอสปานะคะ
ใช่แล้วคุณดูนะสามารถ นั่งใช้งานได้สองคนเลยนะครับ อันนี้มีสี่หัวเลยเนาะสามารถบำบัดข้างหลังอะไรเงี้ยได้เหมือนกัน
ค่ะ บำบัด อ่า
แล้วก็แช่พร้อมกันได้ ใครเป็นแฟนกันเหมาะมากเลยนะ แล้วก็อ่างล้างหน้าก็เป็น
เออ
His and Her จาก Kohler อยู่แล้วนะครับสุขภัณฑ์
อ่า
Kohler อยู่แล้วเป็นแบบฝัดอัตโนมัติด้วย
ใช
อื่มช่องรับแสงใหญ่มาก
นะคะ
กระจกอันนี้ให้เป็นมาตรฐานกั้นมาให้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ อ่า
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาต่อเติม ห้องน้ำคือไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณไอซ์
โอ้โห สวยอย่างนี้เลย
ใช่
สุดยอดนะคะ
ได้แบบนี้เลยฮะ ต้องรีบเข้ามาชมกันนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
เมื่อสักครู่นี้เราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปชมบ้านกันมาแล้วสวยงามมากๆคุณไอซ์
ใช่แล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเรามาชมพื้นที่ส่วนกลางหรือคลับเฮาส์ที่นี่กันดีกว่านะครับ ต้องบอกว่าพื้นที่ส่วนกลางตรงนี้นะฮะเขาออกแบบมาด้วย Universal Design นั่นเองนะฮะ
อืม อืม
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ทางลาดตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเข็นวีลแชร์นะ และก็มีติดตั้ง stair lift เนี่ยไว้รองรับสำหรับผู้สูงอายุหนังผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะก็สามารถที่จะใช้
ใช่ใช่
stair lift ตรงนี้นั่งขึ้นไปก็ได้
และบริเวณด้านหน้านะคะ เราจะได้พบกับสระว่ายน้ำระบบเกลือความยาว ยี่สิบ เมตร แยกเป็นสระเด็กแล้วก็สระผู้ใหญ่ รวมไปถึงมีพื้นที่สำหรับการพักผ่อนริมสระไว้ให้ด้วย
ครับ
และก่อนที่จะขึ้นไปข้างบนนะคะ ก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูเป็นห้อง Kids Room ค่ะ ที่อยู่ใกล้กับสระว่ายน้ำ ให้เด็กๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาเล่นโซนนี้ได้
อ่า
ก็จะมีโต๊ะเล็กๆ ให้น้องๆมานั่งขีดเขียนวาดรูประบายสีได้ค่ะ
พอขึ้นมาที่ชั้นสองนะฮะ ห้องแรกอ่ะก็จะเจอกับห้องฟิตเนสที่ขนาดถือว่าใหญ่มากๆเลยนะฮะ
อืม ใช่ใช่
จัดมาโปร่งโล่งมากๆ และยังสามารถที่จะ take view สวนของโครงการได้แบบ panoramic view เลยคุณไอซ์และอีกห้องหนึ่งครับ
อือหือ
ตรงด้านนี้ก็จะเป็น co-working space นั่นเอง บรรยากาศนะ น่าหยิบแล็ปท็อปมานั่งทำงานมากๆเลย มีจัดไว้หลายมุมนะฮะรองรับการใช้งานที่หลากหลายได้หลายคน
เนาะเปลี่ยนบรรยากาศ ค่ะ อืม
แล้วก็ยังมีซิงค์ล้างจานและอุปกรณ์สำนักงานไว้ให้คุณลูกบ้านมาใช้กันด้วย
ค่ะ อ่ะตอบโจทย์นะคะ และนอกจากจะมีคลับเฮาส์สวยๆแล้วนะคะ บริเวณนี้ที่เรายืนกันอยู่นะคะ ก็จะเป็นสวนส่วนกลาง ด้านข้างเนี่ยก็จะมี Active Space สำหรับน้องๆหนูๆนะคะ และก็ด้านหลังของเราที่เราเดินลงมาเป็นพาวิเลียนขนาดใหญ่ที่สวยมากๆ
ใช่
เหมาะกับการพักผ่อนมากๆเลยค่ะ
น่าใช้งานมากๆเลยฮะส่วนกลางที่นี่
ใช่แล้วค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับบ้านหรูโครงการใหม่บางกอกบูเลอวาร์ดซิกเนเจอร์รามอินทราวัชรพลนั่นเองนะฮะซีรีส์ใหม่เลยสไตล์
ค่ะ
Modern Colonnade จาก เอส ซี แอสเสท นั่นเองนะครับ ถ้าให้คุณนายชอบสักหนึ่งจุดคุณนายชอบอะไร
ตรงนี้นะคะก็จะชอบไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของดีไซน์ของเขานะคะมีความสวยแล้วก็โดดเด่น
ครับ
แล้วก็ยังมีในเรื่องของจำนวนบ้านที่ไม่เยอะค่ะ
อืม
สามสิบเก้า ยูนิตเท่านั้นนะคะ ให้ความเป็นส่วนตัวสูงมาก แล้วก็สบายตามากๆเลยพอเข้ามาเพราะว่าอะไรรู้ไหมคุณไนท์
ทำไม
สวยด้วยแล้วก็ไม่มีเสาไฟด้วยค่ะ แล้วถ้าเกิดเป็นคุณไนท์ล่ะคะ ชอบอะไรคะ
อ่าถ้าเป็นไอนะครับไอเนี่ยชอบจะชอบในเรื่องของทำเลและ location ครับอย่างที่บอกไปว่าเราใกล้ทางด่วนสุขาภิบาลห้าเพียงแค่สามกิโลเมตรเท่านั้น
อืม ค่ะ
ใกล้มากๆนะครับแล้วก็อยู่บนถนนจตุโชติซอยสามเลยเข้ามานิดเดียวเองนะครับจะเห็นโครงการที่แบบใหญ่โตโออ่ามาก
ใช่ๆ อืม ถูกค่ะ ใช่แล้ว
คลับเฮาส์ก็ใหญ่ถ้าเทียบกับจำนวนยูนิตที่นี่นะครับถือว่าเหลือๆเลยเนาะเพราะว่าจำนวนลูกบ้านก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยโครงการเขาก็เปิดให้เข้าชมแล้วโดยราคาที่นี่จะเริ่มต้นตั้งแต่
อืม อืมอืมอืมใช่ใช่ ค่ะ
ยี่สิบถึงสี่สิบ ล้านบาทครับ
ใช่แล้วค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมที่บอกว่ามาจากรายการ เอส ซี Sneak Peek นะคะ สามารถที่จะแจ้งที่ปรึกษาการขายได้เลยนะคะ ก็จะได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามแสน บาทเลยนะคะ อย่าลืมบอกนะ
อืม
เพราะหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเข้ามาจองแล้วลืม
อ่าก็อดตรงนี้ไป
เออ ใช่นะคะ และสำหรับใครนะที่บอกว่าไม่อยากจะพลาดข่าวสารอัปเดตนะคะ
<laughs>
รวมไปถึงสิทธิพิเศษดีๆแบบนี้นะคะ
ครับ
ก็อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ทุกๆช่องทางของ เอส ซี Asset Channel ค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางนะคะ นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอส ซี แอสเสท ดอท คอม ก็สามารถที่จะเข้าไปดูรายละเอียดกันได้ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ